ลพายุหาเสนาท่านดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่จากกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์หรือว่าห้องแล็บค่ะวันนี้จะมาแนะนําการใช้บริการห้องตอกเลือดหรือว่าห้องเบอร์24ค่ะขั้นตอนที่1นนะคะนํำกัอนประชาชนของเราเสียบเข้าไปในตู้อิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยน,นําด้านที่เป็นแม่เหล็กเสียบเข้าไปในตู้ค่ะ ใบสีแดงขึ้นแบบนี้นะคะตัวนี้าเลือกแผนรับบริการค่ะจากนั้นจะมีใบสลิปออกมาค่ะหอบณที่ใช้บริการค่ะหลังจากนั้นเราเอาใบสลิปมาแม็กติดกับใบนะัดของเราค่ะ นะคะก็คือนำใบที่เราแมมกเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปใส่ในตะกร้าค่ะโดยเราจะต้องใส่ตะกร้าให้ถูกประเภทนะคะก็คือตะกร้าสีดำสำหรับผู้ป่วยที่เดินได้และตะกร้าสีขาวสำหรับผู้ป่วยที่นั่งรถเข็นหรือว่ารถนอนค่ะ แล้วน,น,น,นะคะก็ไปนั่งรอจ้าหน้าที่เรียกรับบัตรคิวะคะ่ะขั้นตอนที่3นะคะเจ้าหน้าที่จะเรียกชื่อเพื่อรับคิวนะคะเมื่อเราได้รับคิวมานะคะคิวจะอยู่ในวงกลมสีแดงให้เราจำเลขคิวของเราไว้นะคะ แล้วก็มองที่ต่อด้านบนค่ะถ้าถึงคิวของเราเมื่อไหร่เรา,าเก็เดินเข้าไปเจาะเรือตามช่องเจาะเรือได้เลยค่ะ ของผู้ป่วยรถนั่งรถนอนนะคะให้ดูคิวจัดก,ก่อคอมพิวเตอร์บริเวณหน้าห้องรถนั่งรถนอนนะคะแล้วก็เข็นรถเข้าไปในห้องเกบเลือดได้เลยค่ะ ับผู้ป่วยที่ต้องตวรวจปัสสาวะและอุจจาระ,ะให้เก็บสิ่งส่งตรวจลงในภาชนะที่เจ้าหน้าที่เตรียมให้แล้วใส่ในตะกร้าน้ำหน่อานสำหรับผู้ป่วยที่ต้องเก็บเสมหะหรือคูเชื้อราให้มาติดต่อห้องเบอร์สิบ ขันน้นตอนสุดท้ายนะคะน้าผู้ป่ว,วยเก็บสีส่งตัวเสร็จแล้วให้ไปรอผลที่้องตรวจตามไปนั้นค่ะก็ได้ที่จะลงผลทางคอมพิวเตอร์ตามเวลา และตรวจขึ้นผลใจนะคะให้ไปเอ็กซเรย์ห้องเบอร์27และตรวจขึ้นผลใจไฟฟ้าห้องเบอร์26ค่ะทางด้านนี้ค่ะสุดท้ายนี้พวเราขอขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการหน่งานเทคนิคการแพทย์นะคะขอบคุณค่ะ